สวัสดีครับผม อันนี้ครับ ถั่วฝักยาวครับ ก็รู้สึกว่าจะเริ่มยาวแล้วเนาะพี่น้องนะ เป็นการ มาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใด เริ่มยาวแล้ว นะครับ เบี้ย มะละกอ ก็ เริ่มยาวคือกันนะครับ แล้วก็เริ่มแตก แตกหน่อแตกหยัง ออกมาหลายคือกันนะครับ อันนี้คือว่าตอนที่ผมเป็นคนใส่ใบนะ นะครับ แล้วก็โบมาใส่อีก อันนี้น่าจะเป็นไอ้ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นนะ ไอ้เพาะเมล็ดนะครับ ใส่น้ำไว้ ข้างในนี่ วันที่หนึ่งครับผมสิเริ่มงาน ครับคือสิบ่ได้มา รบกวนเพิ่นนะครับบ่ได้มาซอยเพิ่นอีก อีกอาจสิมาทุกวันหยุดนะครับ หรือว่าวันที่ผมมาแวะนะ ช่วงค่ำๆก็มาหดน้ำหด หยังซอยเพิ่นซื่อๆนะครับ อ่า เป็นความรัก ความคิดฮอดความคิดถึงคือเก่าครับ แวะมาหาเพิ่นนะครับ ถึงสิอ้างอยู่ได้ก็สร้างผมก็ยังมาคือเก่านะครับ ก็ยังมา ส่องมาแวะนะครับ ให้กำลังใจคือเก่าครับ ฮักแพงแบ่งปันคือเก่าครับพี่น้องครับนะ ขออ้างเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดไป อ้างอันจั่งซี้นะครับบ่อยากให้มากะ ก็เข้าใจอยู่ว่าคืออิหยังเนาะ ผม บ่ได้คิดอิหยังดอก แต่ว่าก็คิดเทียบเป็นความรักของผมเอง ฮะ รักที่กินบ่ได้นะครับรักที่ ออกแบบด้วยผมเองนะ นี่ก็โอเคอยู่นะครับ รู้สึกว่าโดนน้ำไปก็ ซื่นนะครับ เพิ่นไปรดน้ำเมื่อวานเมื่อก่อนนี่เพิ่นบ่รดเมื่อก่อนนี่มื้อหนึ่งนะครับถิ้มไว้ บัดนี้มันตายพี่น้องนะ เลาบ่ฉีดอั่น เลาบ่ฉีดยาอั่นอยู่ในอั่น บักแตงโมเลาบ่ฉีดยาอั่นอยู่ในใบบ่บ่ฉีดพ่นเลาฉีดแต่อยู่ในอั่น ไอ้ ต้นมันนะครับ มันก็เลยทำให้ บักแตงโมนี่มันเหี่ยวตายนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมมาขอให้ให้เพิ่นไอ้ ผมอยากสิฉีดแต่เพิ่นบ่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 ฉีดนะครับ ผมเลยบ่ฉีดนะครับ เพิ่นบ่อยากฉีด นะ เพราะว่า มันก็เกือบตายเดะพี่น้องนี่มัน แนมเบิ่งล่ะ นะ แต่ว่าก็ ก็เป็นอยู่นะ ถ้าผมมาผมก็สิมาตักอั่น น้ำนะครับ ตักน้ำ ใส่บัวรดนะครับ มาย่างรดเอา เพราะว่ามันก็เป็นได้เป็นไปได้อยู่นะครับ ตัวมันตาย บ่ฮู้ว่าเป็นหยังครับพี่น้อง มันเหี่ยวครับเหี่ยวตายแบบว่าอันนี้เลยแหม นะถือว่าเบี้ยมันบ่ทันแข็งแรงนะ คันเบี้ยแข็งแรงคือจั่งซี้ก็มันคือสิรอดอยู่นะพี่น้องนะ จั่งซี้ นะครับ นี่ก็ เดี๋ยวไอ้หญ้าที่พุ่มตัวนี้ผมก็สิเอาให้ มื้ออื่นวันที่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามมื้อนะ สามมื้อนะครับเบิดเพราะว่าสิทยอยเอาไปให้งัวเพิ่นกินนะ นี่ก็ ตอนนี้ผมปลูกมีอยู่สามสี่ห้าแถวนะ เพราะว่าอีกที่เหลือนั่นคือว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถว นะมันก็มีการเพาะปลูกอยู่ทั้งพุ่นอยู่ ทั้งหม่อง กกไอ้ เครือบักทั่วพุ่นนะครับทั้งโดมพุ่นนะเฮ็ดขึ้นนะครับ ทักทายเป็นมื้อนี้วันที่ยี่สิบห้ากุมภา นะครับเวลาตอนนี้ก็บ่ายหนึ่ง กว่าแล้วนะครับบ่ายหนึ่ง ยี่สิบสามสิบแล้วเนาะเพราะว่าผมก็ ขอมาตั้งใจว่าสิมาซอยงานเพิ่นว่าสิมาเฮ็ด มันซอยนะครับมันนี้เพิ่นว่ามีเพิ่นให้คนแบบว่าขึ้นมันตันนะครับไปขึ้นทางพู้นนะครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ ซอยเพิ่นก็เลยให้เป็นการว่า เขาขึ้นมันตันเขาสิมาจัดการเองนะครับแล้วก็ เขาขึ้นมันตันแล้วเขาก็สิแบ่งกันไปกับผมนำเขาเนาะ ส่วนผมเองผมมาด้วยใจผมเองนะมามาซอยนะมาซอยน้องโบนะครับ นะ ก็เป็นความ คิดฮอดความคิดถึงความหวังดี เป็นความฮักของผู้ชายคนหนึ่งที่ผม บ่กล้าแสดงออกเป็นคนที่เกรงใจอยู่เนาะแต่ว่าก็ อ่าในเมื่อเรา พลาดบ่ได้ อ่าเป็นดองกันก็ นางก็เลยให้สิทธิ์แค่เป็นพี่ชายนะผมก็ ยังดัน ดันคือเก่าบ่อยากเป็นพี่ชาย <laughs> ก็เลยบอกใส่เพิ่นว่าพี่ชายก็สร้างให้พี่ชายก็สร้างพี่ชายคนละพ่อละแม่ อ่า อ้าย ฮักโบอ้ายมักโบนะครับก็ ผมก็บ่ได้ว่าสิล่วงเกินหรือว่าก็ว่าแบบว่าให้เกียรตินะครับให้เกียรติตลอดนะครับมาช่วยงานเป็นปกติของผมเองนะครับแต่ละช่วงผมกลับมาก็สิมาช่วงบ่ายสาม กว่าๆนะครับมาสามกว่า โผล่โผล่มาแล้วนะครับเพราะว่าผมก็สิมาช่วยเพิ่น อ่ารดน้ำหรือว่ามา ไอ้โศกหญ้าหรือว่ามาเฮ็ดหยังต่างๆอยู่ในสวนในหยังซี้นะก็เลย บัดนี้อ่า ในการฉีด อ่ายาชีวภาพนะครับในการฉีดยาชีวภาพ ยาชีวภาพเว้าบ่ถูกเนาะเว้าเร็วอีก เพิ่นสิฉีดตอนประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มนะครับ ฉีดเข้าไอ้ฉีดพ่นในใบนะครับ พี่น้องนะเป็นการฉีดพ่นในใบ ก็เลยเป็นการว่าผมก็เลยต้องท่าอ่ะนั่งท่านั่งคุยกับโบช่วงสองทุ่มนะครับ หรือว่าสองทุ่มกว่านะครับผมฉีดผมฉีดสองถังข้าวเดียวนะทีแรกผมก็กลับบ้านนะครับก็ก็มีคนเพิ่นว่ามีคนมาบอกจั่งซี้ว่าอันผมมาเฝ้าว่าหยังหยังกันหรือว่ามีหยังกันหรือถ้าพี่น้องเพิ่นเสียหายจั่งซี้นะผมก็ผมเงินก็บอกแล้วว่าผมมาด้วยใจผมเข้าใจอยู่นะก็เคยบอกอยู่ว่าผมอ่าก็คิดเป็นแฟนคิดเป็นหยังแหละแต่หากเพิ่นบ่อยากเพิ่นได้คิดเรื่องแฟนเรื่องหยังก็เลยเป็นข้ออ้างว่ามีคนมาเว้านะมาเว้าจั่งซี้นะครับผมว่าว่าเป็นนำผมผมว่าเฮ็ดให้เพิ่นเสียหายนะนะน้องโบน้องโบเป็นคนเว้าเนาะก็เลยเข้าใจว่าว่าเป็นหยังนะผมก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งนะเหลืออีกสามมื้อนะครับสามมื้อผมก็สิบ่ได้มาว่ารบกวนนะครับหรือว่าอาจสิมาแวะมาหาช่วงวันหยุดนะครับวันหยุดอาจสิมาครับมาแวะหาลูกชายเพิ่นนะสิหยังมาให้มาให้มาฝากนะครับมาอ้างใส่ผมว่าอยากบ่อยากให้มาจั่งซี้นะครับต้นบักฮุ่งมันตายพี่น้องนะมันยังเป็นต้นน้อยอยู่นั่นนี่แต่ว่าผมเอามาปลูกลองเบิ่งมันก็เลยตายมันถูกแดดนะเพราะว่าบางเทื่อมันถูกแดดหลายมันก็เลยตายพวกนี้มันต้องท่าให้มันแข็งโตหรือว่ามันยังอ่อนแออยู่นะเราก็เอามันมาปลูกก่อนบัดนี้ต้นบางต้นเราเราบ่ได้ดูแลเป็นพิเศษหรือว่าบ่ได้บ่ได้ดูแลแบบใกล้ชิดนะหรือว่าบ่รดน้ำนี่มันก็เลยทำให้มันตายอันนี้อิหยังอันนี้คือลกถิ่มไผลกถิ่มน้อยเนาะมีไอ้บัวลกถิ่มเสยแหมเราใจหายบ่ลกถิ่มเสยเลยเราเป็นคนใจหายเป็นคนอันนี้คือยังคนเก็บกดคนเก่าดาวนี่แนมเมืองพู้นลกถิ่มเบิดเลยแหมอันใบมันตายใบมันตายแล้วลกถิ่มนะครับโอ้ยายใบไข่ว่าใบมันไอ้ต้นมันถูกไอ้เชื้อราเชื้อราหรือว่ามันถูกแบบว่าไอ้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ ไอ้เอิ้นว่าเชื้อราลงบ่ที่เอิ้นว่ามันนี่มันได้มันเลยเป็นคล้ายๆว่าไอ้มันแห้งแต่ว่าบักบักแตงโมมันก็เป็นอยู่พี่น้องนะเป็นแต่ว่าหาบ่รอดบ่คือนะเพราะมันถูกอันนี้เพิ่นตัดสินใจว่าสิสิลองเอาอันอื่นมาลงนะครับเอาพวกหยังก็บักอื้อบักแตงหรืออิหยังก็เพิ่นว่าสิเอามาลงอืมอันนี้ก็เป็นแล้วพี่น้องนี่เป็นแล้วเป็นแล้วนะกับเพิ่นก็รดน้ำพรวนดินต่อนะครับผมปลูกไว้ให้นะอันนี้ผมบ่ได้ใส่อันมันมีบางสูตรเขาใส่ไอ้ไอ้เอิ้นว่าไอ้เอิ้นว่าอิหยังก็ไอ้น้ำส้มสายชูเพิ่นว่านะครับ
เสียดายเงิน บ่เห็นจะได้เงิน ค่าเงินอันนี้ก็บ่เห็นเข้าจักเทื่อ บ่ได้โทรไปหามึงอีก